สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องปั้น PNC นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับเจ้า CBR 1000 RR ล้อเล่นครับ <laughs> CBR 300 มารีวิวกันว่า ความรู้สึกจากใช้ไป 1,000 โล ภายใน 5 วันนะ 1,000 โลภายใน 5 วัน ไม่ใช่ว่า 1,000 โลภายในเดือนนะ ผมใช้ 5 วัน ผมออกรถเมื่อ ผมก็ลืมว่าวันที่เท่าไหร่นะผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่วัน 5 วัน 5 วัน 6 วันละ ที่ผมใช้งานมา แต่ว่าวิ่ง มีเลขไมล์ นี่นะ เลขไมล์พันเกือบ1,200วิ่งไปเนี่ย เกือบ1,200เนี่ย ภายในเกือบอาทิตย์นึงเนี่ย ความรู้สึกเป็นไงบ้าง การใช้งานเป็นไงบ้าง ปัญหาที่เจอความชอบและไม่ชอบ จริงๆผมมองว่ามันเป็นรถ ที่ดีแต่นอกกระแสนะ คนไม่ค่อยเล่น คนไม่ค่อยมอง คิดว่าแบบไปเล่นตัวนินจาเป็นแซดอะไรเงี้ยดีกว่า คนบางคนเขามองอย่างนั้นนะ เพราะหนึ่งแล้วมันเป็นเครื่องยนต์แค่สูบเดียว อย่าไปยึดติดเยอะไอ้สเปคเลยนะอย่าไปยึดติดเยอะ ตัวนี้ของผมเป็นตัวแข้งทองนะ ถ้าเป็นตัวแข้งดำเนี่ย เขาบอกว่าปัญหามันจะมีอยู่พวกปัญหาจุกจิกเนี่ยมันจะพอมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นมันก็ไม่ได้เป็นทุกคัน ปัญหา เอาเป็นข้อที่ไม่ชอบก่อน จะว่า ไม่ชอบก็ เรื่องหน้าตาเนี่ยส่วนตัวผมชอบแรกๆก็ไม่นะแรกๆก็มองว่าโอ้โหแม่งไม่สวยเลยมองงั้น แต่ผมมองว่า มันก็ดูดีนะเนี่ย มันก็ดูดีของมันนะ แต่ข้อเสียของมันคือ คนแบบ บางทีคนเขาแบบไม่ค่อยรู้จักตอนผมไปถามหาสเตอร์เนี่ย โอ้โห บอกน้องขับ150หรอโหแทงใจดำผมมากเลย <laughs> นั่นแหละก็คือเรื่องรูปลักษณ์มันจะคล้ายๆ250กับตัว150ส่วนคันเนี่ยขนาดเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่หรือน้อยนะขนาดมันก็อวบใหญ่ เต็มทรงมันนะอันนี้คือผมมาติด กระเป๋าติดกล่องเฉยๆแล้วมันเลยดูเต็มแต่จริงๆมันก็จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ข้อ2ที่ผมไม่ชอบ คนอื่นคงบ่นไปแล้วล่ะ เรื่องหน้าปัด คือหน้าปัดมันเล็กครับ มันเล็ก อย่างอะดูเวลาเนี่ยมันเล็กนะอะสมมติเนี่ยเราขับใช่ไหม เห็นไหม เราก็จะอยู่ในภาพประมาณเนี้ยแล้วซึ่งมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันมองไม่เห็น คือมันมีแค่เนี้ยมันไม่มีอะไรเลย นิดเดียว จับทิปจับอะไรเนี่ยนิดเดียวเองไม่มีอะไรเลย แม่งคือง่ายๆโง่ๆแต่ก็ใช้งานได้ครับไม่มีปัญหา ก็ข้อ3คือเรื่อง1000โลแรกนะที่รู้สึกเลย ก่อนเลยอะตั้งแต่ออกรถใหม่ก่อน1000โลแรกเลย ผมรู้สึกว่า แฮนด์มันสั่น สั่นจริง ความรู้สึกจากผมที่เคยขับ150มาก่อนนะตอนแรกผมขับ GX 150มา ผมก็ว่ามันก็สั่นนะแต่ก็ไม่ได้สั่นอะไรมากแต่ตัวเนี้ย รู้สึกว่าสั่นจนมือชาเหมือนกันนะ สั่นจนมือชาเลย สั่นจริง แต่ตัวเนี้ยบางคนเขาไปแก้ปัญหาโดยเพิ่มสเตอร์หน้าเป็นสเตอร์15มันก็เหมือนว่าทดไป3ฟัน แต่ความจี๊ดจ๊าดอารมณ์อ่ะ มันไม่เหมือนเดิมไง รอบต้นมันก็จะหายไปหน่อย ข้อสองข้ออะไรแล้ว <laughs> ช่างมัน ข้อต่อไปคือ ผมไม่ชอบเรื่องระยะ มันกว้างเกินอ่ะคือแล้วแต่คนนะ หรือว่ามือผมสั้นก็ไม่รู้มือผมมันก็ไม่ได้เล็กนะครับ ระยะเนี่ย มันยาวไปหน่อยผมอยากให้มันอยู่สักประมาณเนี้ยแล้วเวลาเราบีบแค่เนี้ย อันเนี้ยมัน กว่าเราจะเอื้อมเนี่ย สมมติเราขับไปเงี้ยเราอยากจะกำกระทันหันเนี่ยเห็นนะบางทีมันไม่ถนัด มันเบรกเหมือนกัน บางทีผมรู้สึกมัน คือคนเรามันถนัดไม่เหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้คันเก่าผมเนี่ย มัน ไม่ค่อยขนาดนี้ เรื่อง อีกเรื่องนึงนะครับ ผมถูกใจเสียงท่อมันนะ ผมชอบเสียงท่อมัน ผมชอบความนุ่มของมันเพราะความแบบ รอบมันของมันนะแต่ผมไม่ชอบตรงท่อมันเปื้อนง่ายอ่ะอันเนี้ย เนี่ยมันเปื้อนคือโดนอะไรแล้วคือท่อมันร้อนตลอดอ่ะไอ้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะกันร้อนนะ มันทำมาเหมือนแค่แบบ แค่ไม่ให้โดนตัวท่อตรงๆอ่ะแต่ร้อนไหมมันร้อนนะ มันร้อน ร้อนมากด้วย และอันนี้ก็ร้อนนี่ขนาดผมเอามาจอด ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยยังร้อนอยู่เลย คือเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบ แต่ข้อดีของมันคือนี่นะ มันสามารถถอดออกได้เลยสมมติคุณจะแต่งซื้อปลายท่อมาสวมใส่ได้เลย ถอดน็อตออกนิดหนึ่ง ไม่ยาก อ่ะ ข้อเสียที่ผมรวมคร่าวๆไปผมว่ามันประมาณนี้แหละ ไม่ส่วนตัวอื่นไม่มีปัญหา ข้อต่อไปเลยนะเป็นข้อดีเรามาฟังข้อดีกันบ้างข้อดีผมเลย มันเป็นรถที่ เอาเรื่องราคาก่อนที่ตัดสินใจเนี่ยมันเป็นเรื่องราคาล้วนๆราคาล้วนๆที่ตัดสินใจนะ ผมต้องการรถ มาส่งของ คือผมอะวิ่งส่งหมูกระทะร้านผม ผมต้องการรถ มาส่งของ ทำความเร็วได้ รถไม่เหนื่อยคนไม่เหนื่อยยืนพื้นแล้ว มั่นคงปลอดภัย คนเขาก็ เชียร์หลายตัวแต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมซื้อเนี่ยเพราะว่าหนึ่งอะโอเคยอมรับเลยว่าโปรมันก็ดีแหละพี่ คือ ที่ผมซื้อมานะ มันเป็นโปรซับดาวช่วยออก 22,000 เอ้ย 26,600 ที่ร้านเขาช่วยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยฟรีทุกอย่าง แล้วผ่อนเนี่ยผมผ่อนแค่3 ปี 3,500แต่แม่งดันตกมา อยู่ที่ 126,000 126,000นิดๆซึ่ง เฮ้ย มันถูกกว่าตัวรถอีกเว้ย เพราะรถมันราคาถ้าซื้อสดนะครับมันจะ110,000เอ้ย 133,000ขอโทษนะครับ ก็ตอนแรกเราก็มองมือสองไว้นะเพราะรถเราใช้งานไงเราไม่คิดอะไรมากเรามาใช้งานเราไม่ได้ไปขับแข่งกับใครไปขับหล่ออะไรกับใคร รู้สึกมันมีอาการเฟรมกระตุก นั่นแหละ กลายเป็นว่าแม่งถูกเว้ยแล้วแม่งก็ไม่แพงแต่ถ้าไปเทียบกับพวกมือสองนะมือสองอะ5-6 หมื่น 70,000ก็จริง แต่คุณผ่อนอะเบ็ดเสร็จอะ มันก็แสนนะ <laughs> บางทีมันก็แสนนะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมือหนึ่งไปเลยจบจบกว่าปัญหาไม่เยอะยางไม่ต้องมาเปลี่ยนทีหลัง โอ้โหเฟรมกระตุก นั่นแหละ ก็ ข้อต่อไปที่ชอบ คือเรื่อง service หรืออะไหล่ ผมว่าอะไหล่มันเป็น อะไรที่ มันใช้ร่วมกับ CB 150 CB 250ได้หลายอย่างเลย เยอะ ผมบอกเลยว่าเยอะ เยอะมากศูนย์ก็มีตลอดตอนแรกมองไว้ว่าจะออก CB 500F ดีไหมเพราะว่ารถอ่ะมันใช้วิ่งไกลตลอด แต่ว่า CB 500เนี่ย หนึ่งละบิ๊กวิงเราไม่อยู่แถวบ้านถ้าเราต้องไป service เราต้องไป service ต่างจังหวัด แล้วผมอ่ะเป็นคนทำงานผมไม่ใช่ว่าจะมีเวลาขับรถเล่นตลอด แล้ววันหนึ่งเราไม่ว่างเราจะต้อง service เงี้ยมันก็ลำบากผมก็เลยตัดตรงนี้ไป ก็เลยมองตัวนี้เรื่อง service ง่ายศูนย์บริการเยอะเข้าศูนย์เล็กได้เข้าศูนย์แบบ Honda ปกติได้เลยที่เขาขาย CB 250 CRF 300เลยคุณเข้าได้หมด service ได้ไม่ต้องคิดมาก เรื่องต่อไปนะครับที่ผมประทับใจนะอันนี้เป็นเรื่องประทับใจเลยนะ คือเบรกมันดีมาก เบรกมันดีนะ แต่โช้คแอบดูกระด้างไปนิดนึง แล้วแต่อารมณ์คนนะแต่ผมรู้สึกว่ามันนิ่งแต่ว่ามันแอบกระด้าง มันจะดีอะนิ่งต้องแน่น แต่นี้มันนิ่งแอบกระด้างนิดเดียวแต่แทบจะไม่มีผลหรอก เวลาใช้ แต่เบรกเนี่ย ดีมากดีมากๆเขานิยามว่าดีที่สุดในคลาส300เลย KTM เนี่ยที่ว่าเป็นแบรนด์ดีๆนะผมว่าเขาทดสอบมา ตัวเนี้ยเบรกดีกว่าหน้าหลังเนี่ยเบรกดีกว่ากันเลยรับประกันเบรกดีใช้งานจริงมาแล้ว เบรกดีดีจริง สองเรื่องการกินน้ำมัน คือบางคนเนี่ยอย่างผมขับอ่ะผมพุ่งตรงนะ มันก็ไม่ได้ว่า ประหยัดขนาดนั้นมันไม่ได้ประหยัดตัว150เท่าตัว150เราก็ยังว่ามันเป็นรถ300จะให้ประหยัดเท่า150มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ และอย่างหนึ่งเราขับเร็วอ่ะเราขับแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดมีในเมืองเข้าซอยตลอดเข้าอะไรตลอด ผมว่ามันอยู่ที่30กิโลเมตรอะ ต่อลิตรเนี่ยมันก็เยอะแล้วนะถ้าคุณลองเทียบไปดิ Z 400หรือว่า นินจา300อย่างเงี้ย มันก็กินกว่านี้อ่ะเพราะรถมัน2สูบแถมถ้าคุณขับในเมืองมันกินมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ข้อต่อไปนะ มันเป็นแฮนด์ที่ขับสบาย มันเป็น sport touring ไงมันไม่ใช่สปอร์ตจ๋าดู ระยะยกแฮนด์อ่ะ มันขึ้นมาอย่างนี้นะ มันไม่ได้สปอร์ตแต่ตรงแบบจับอย่างเงี้ย มันไม่ขนาดนั้น ผมมองว่า มันสบายว่ะ แต่ถ้าถามว่าสบายที่สุดไหม มันไม่ใช่ว่าสบายที่สุด มันไม่ได้สบายที่สุดเลย มันต้อง เป็นแฮนด์แบบของทรง naked อ่ะบางคนเนี่ยเขายกตัวแฮนด์ 300F มาใส่เลยนะบางคนนะ แต่ของผมไม่ผมว่าไม่ขนาดนั้นหรอก ของผมไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ก็ขับสบายดูเบาะดิเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเบาะผมชอบนะ แต่ ถามว่ามันนิ่มไหมมันก็นิ่มนะ แต่ผมอยากให้มันนิ่มกว่านี้ <laughs> หรือว่าเราแบบเป็นคนอันนี้หรือเปล่าไม่รู้ มันนิ่มเลยเนี่ยอยากให้มันนิ่มกว่านี้ ก็ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งคือขับเร็วไม่มีส่ายครับนั่งขับเนี่ย โอ้โหสบายขับไปเถอะ105 100 104 105เนี่ยนิ่งๆเลย ขับคนเดียวนะถ้าขับคนเดียวนิ่งๆเลย แต่ว่า ถ้ามีคนซ้อนก็อาจจะต้องแบบเบาลงหน่อย แต่ว่าถามมันขับได้ไหมร้อย เกือบร้อยเกือบ106อ่ะแน่หน้าไม่นะ แต่บอกก่อนนะไม่อีกข้อเสียนี่ที่ผมลืมพูดไม่แม่งอ่อนกว่ากันเยอะ อ่อนกว่า GPS นะแต่ถ้าให้พูดว่า อ่อนกับรถทั่วไปเนี่ย มันก็อ่อนกว่าอยู่ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้อ่อนจนแบบขนาดนั้นแต่ถ้าเทียบกับ GPS เนี่ย มันอ่อนกว่า GPS ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ แล้วแต่คนจะมองนะผมมองอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องเขาคงเผื่อมาให้เราจะได้แบบ ขับขี่แบบไม่ได้เร็วเกินอะไรเกินเงี้ยก็ Honda มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว มันก็ไม่แทบจะไม่มีรถคันไหนหรอกที่จะ เป็นความเร็วจริงอะสำหรับรถที่ยังไม่ถึงพวก ซุปเปอร์ไบค์บิ๊กไบค์อะไรเงี้ยนะ ผมว่ามันก็น้อยนะน้อยคันที่จะตรง GPS ได้เลยขนาดนั้นนะแต่ถ้าบางคนไปเปลี่ยนสเตอร์หน้าเนี่ยโอ้ยห่างกับ GPS นิดเดียวเอง ค่าห่างกันแค่5สมมติขับ100นึงวิ่ง95ใน GPS อย่างนั้นเลยที่ผมเห็นเขาทดสอบกันนะ สุดท้ายอะ สรุป ก่อนที่คลิปมันจะยาวเกิน สุดท้าย ถามว่าเป็นรถที่น่าเล่นไหมน่าเล่นไหมน่าลองไหมสำหรับรถคันแรกของ คนคนหนึ่ง ที่อายุแบบไม่ได้มากแล้วกำลังจะหารถ ที่ก็ไม่อยากได้บิ๊กไบค์แต่ก็ไม่ได้อยากได้รถสปอร์ต150คันเนี้ย โคตรตอบโจทย์ มันตอบโจทย์มากจริงๆนะ มันต้องมาใช้อ่ะมีเพื่อนขับขอขับเลย คุณจะรู้ว่ารถแม่งดีมากรถมันดึงมากขับนี่ดีมากดึงมาก แบบแทบไม่เหนื่อยอ่ะผมขับวันแรกอ่ะที่ผมไปรับรถที่กรุงเทพนะบ้านผมอยู่เพชรบูรณ์ผมไปรับรถที่กรุงเทพผมขับกลับมายาวเลยไม่พักจอดแค่เติมน้ำมัน ปวดตูดอย่างเดียวยอมรับเลยปวดตูดอย่างเดียวมันไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อย มันเหนื่อยอยู่แต่ว่ามันเหนื่อยในกรณีที่รับได้มันไม่ใช่ว่าเราเหนื่อยจนโอ้โหเราทำงานไม่ได้แล้วผมก็ต้องมาขับรถต่อส่งหมูอีกนะ ไม่ใช่ว่าผมขับรถ กลับมาแล้วผมแม่งนอนพัก ไม่ใช่ โอ้ยิงยาวมาเลยครับ ตั้งแต่0 โลแรก ลากมาเลย103 104โอ้โหสบาย นี่ผม เอามาติดกล่อง ติดกระเป๋าข้าง ส่งของ สบาย มีของวิ่งสบายผมบอกเลย ที่มีเปลี่ยนนะ ก็มีแค่2ตัวนี้ แล้วก็ชิวหน้า ชิวหน้านี่แนะนำเลยนะสำหรับคนที่ ขับเร็วอ่ะ ไม่ใช่ว่าหล่อเท่อย่างเดียวนะ สำคัญนะปกติชิวหน้ามันจะอยู่แค่นี้ นี่แค่นี้ แล้วแม่งเวลาลมโดนหน้าอกเราอะเหนื่อยครับบอกเลยเหนื่อย ต้านแต่พอมีตรงเนี้ย ชิวแม่งลมมันจะตัดมาแค่นี้ จังหวะที่โดนอะมันจะโดนตรงปลายคางหมวกเราซึ่ง ช่วงหน้าอกเราอะมันจะไม่ค่อยโดนละ คือนี่คือเรื่องดีของชิวแต่ง ส่วนคนที่มองว่าคุณ <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ ไม่ต้องสงสัยนะแล้วไม่ต้องด่าผมนะผมไปปั๊มใหม่มาตัดนะ เพราะว่า ผมไว้วางของตรงหน้าปัดไงตรงเนี้ย ผมเอาวางของ เพิ่ม ตอนผมส่งของถ้าผมส่งไม่พอถ้ากระเป๋าเต็มอ่ะ โอ้ยในคลิปยาวละ ไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจผมหน่อยผมเพิ่งทำช่องเดี๋ยวยังไงผมจะได้ GoPro 7 Black มาผมจะทำช่องตลอด ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ